สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ ประจำเดือนพฤศจิกายน ปี 2563 สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพฤษภหรือ ลัคนาราศีพฤษภ คือผู้ที่ผูกดวงชะตาตามวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดหรือจังหวัดที่เกิดแล้ว ลัคนาสถิตที่ราศีพฤษภ ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ในวันที่ 14 พฤศจิกายน 63 โคจรเข้าสู่เรือนศุภะ ศุภะคือเป้าหมายความสุขความสำเร็จสุภมงคล ต่างประเทศ การครรลองชีวิตวิถีชีวิต ผู้ใหญ่ระดับสูง ฉะนั้นจึงส่งผลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไร ทีนี้ต้องมาทราบกันก่อนว่า ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตัวแทนฝ่ายสุภเคราะห์ เป็นดาวแห่งคุณงามความดี บุญกุศลบารมี สติปัญญาความรู้ความสามารถหรือความรอบรู้ และเป็นดาวแห่งการคุมโทษคุมภัย และยังเป็นดาวตัวแทนแห่งผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ นักปราชญ์ราชบัณฑิตสถานศึกษาวัดโรงเรียน และ นักสังคมสงเคราะห์ จาก1ปีที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีโคจรในเรือนของมรณะ มรณะก็คือการสูญเสียการพลัดพรากหรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง จึงทำให้บางท่านอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ในบ้านมีเกณฑ์ป่วย มีการเจ็บไม่สบาย หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของปัญหาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ เป็นบางประการก็ได้ หรือในบางท่านเป็นช่วงของวัยเรียนหรือการศึกษา ก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของด้านการเรียน การศึกษาหรือเป็น ช่วงที่แบบว่าเรียนแล้ว ไม่ได้ตามเป้าหมายที่ตัวเองต้องการ ฉะนั้น จากที่ผ่านมาเป็นช่วงที่อาจจะทำให้ชีวิตเหมือนไปไม่สุด โชคลาภก็ไม่โดดเด่น เพราะดาวพฤหัสโคจรในเรือนนี้เขาเรียกว่าเป็นพินทุบาท นะ เป็นพินทุบาทก็คือเป็นจุดเสียของดวงชะตา คือไม่มีตัวช่วย จึงทำให้บางเรื่องบางราวมันยังไปไม่สุด แต่ณขณะนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรส่งผล ต่อดวงชะตาเข้าเรือนของศุภะ จึงเป็นเกณฑ์เขาเรียกว่ามงคลบุญกิยาส่งผลในเรื่องดีๆของตัวท่านเอง 1. ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในหน้าที่ของการงานและความรับผิดชอบในเรื่องของการงาน 2. ดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนของราภะ ราภะนี่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ ฉะนั้นจึงส่งผลดีต่อดวงชะตาท่าน ราภะจรในศุภะเป็นเกณฑ์ที่ท่านอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของโชคลาภการเสี่ยงโชค ความสำเร็จหรือจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในช่วงนี้ด้วยนะคะ ดาวพฤหัสบดียังเป็นตัวแทนของดาวคุมโทษและคุมภัย เมื่อโคจรในเรือนของศุภะเนี่ยแสดงถึงไม่ว่าเราจะทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของกิจการงานในเรื่องของการค้าการขาย มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ หรือท่านอาจจะไปขอร้องผู้หลักผู้ใหญ่ให้ช่วยในเรื่องของหน้าที่การงาน ก็มีเกณฑ์ที่จะช่วยทำให้ท่านนั้น มีเกณฑ์ได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นด้วย ในด้านของการเรียนหรือว่าการศึกษา บางท่านที่กำลังรอคอยที่อยากจะเรียนในเรื่องของการเรียนระดับสูง เช่นปริญญาตรีหรือปริญญาโท ก็มีโอกาสที่จะได้เรียนต่อหรือว่าศึกษาต่ออย่างแน่นอน นะคะสำหรับบางท่านในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน ทีเนี้ยดาวพฤหัสบดีโคจรในเรือนของศุภะ การงานนะคะ หรือว่าในงานนั้นอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ หรือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายการค้าระหว่างประเทศหรือ Import Export หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับศุลกากรอะไรเข้ามา ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานตามที่ตัวเองคาดหวัง ด้านการงาน ดาวพระราหูโคจรทับลัคนาตั้งแต่วันที่ 10 กันยายน ปี 63 ฉะนั้นจึงเป็นเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในจังหวะที่ดี ตามโครงกร อสุรินมาดแม้นกุมรัก เมษพฤษภตามจักรเลิศแล้ว จึงทำให้ชีวิตของท่านจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น ฉะนั้นในเรื่องของการงานจะมีบทบาทหรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างโดดเด่น สำหรับท่านใดที่ตกงาน จะมีเกณฑ์ที่จะได้งานทำ มีเกณฑ์ที่จะได้งานอย่างที่ตัวเองคาดหวัง หรือช่วงนี้อาจจะเรียกว่าเป็นช่วงที่เหน็ดเหนื่อยหน่อย แต่งานที่เข้ามา ซึ่งอาจจะต้อง มีเกณฑ์วุ่นวาย ในเรื่องของเอกสารนิติกรรมสัญญาต่างๆ ฉะนั้นในเรื่องของการงาน สำหรับคนที่ทำในเรื่องของธุรกิจของตัวเอง ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการหมุนเงิน เพราะในช่วงจังหวะนี้ดาวการเงินเนี่ยโคจรเข้าสู่ในเรือนของอริ จึงทำให้เราจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนหรือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องของการงานเกิดขึ้น ฉะนั้นงานที่เข้ามาอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของโซเชียล ออนไลน์ หรือว่าในหน้า หรืออาจจะเป็นเรื่องของช่องทางของโซเชียล หรืออาจจะเริ่มต้นในเรื่องของการบุกเบิก การเริ่มต้นธุรกิจในเรื่องของการงานใหม่ๆ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มต้นแล้วจะเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถามว่าเหนื่อยไหม ก็อาจจะเหนื่อยบ้าง เพราะว่าเนื่องจากเป็นดาวพุธที่โคจรในเรือนของอริด้วย จึงทำให้ท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการวุ่นวายของเอกสารสัญญานิติกรรมต่างๆ หรืออาจต้องมีปัญหาในเรื่องของการคลาดเคลื่อนการนัดหมายในเรื่องของวันเวลา แต่ก็เป็นแค่ช่วงแค่ดาวจรมาแค่ 30 วัน เสร็จแล้วมันก็จะทำให้ท่านผ่านไปได้ ฉะนั้นจึงเป็นเกณฑ์ที่ว่าเหนื่อยแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วดีแน่นอน ด้านการเงินทีนี้เรามาดูกัน ว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านนั้นก็คือดาวพระพุธ ดาวพุธเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อการพูดการค้าการขายหรือการเจรจา ดาวพุธเนี่ยมาจากเจ้าเรือนของการเงินและมาจากเจ้าเรือนของปุตตะ ฉะนั้นจึงโคจรเข้าสู่ในเรือนของอริ อริก็คือเกี่ยวข้องกับอุปสรรค ปัญหาความวุ่นวายหนี้สิน หรือเป็นเกณฑ์ในเรื่องของการไปบุกเบิกเริ่มต้นเกี่ยวกับอะไรใหม่ๆ ฉะนั้นในช่วงนี้จึงเป็นเกณฑ์ในเรื่องของท่านอาจจะมีรายจ่าย เกี่ยวกับทางด้านการเงินการทอง เกี่ยวกับในเรื่องของบุตรบริวาร ซึ่งอาจจะมีปัญหาที่อาจจะต้องอยากได้อะไรใหม่ๆ หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของรายจ่ายบุตรบริวารอาจจะได้อยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรเงี้ย มันมีเกณฑ์ที่อาจจะต้อง เสียเงินไปเกี่ยวเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของบริวารหรือบุตรของท่าน หรือบุตรท่านอาจจะอยากได้โทรศัพท์ใหม่ หรือของอันเก่าเสียก็มีเกณฑ์ที่อาจจะต้องใช้จ่ายในด้านเรื่องนี้ด้วย หรือท่านอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุน ในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงาน จะเป็นช่วงของการลงทุน แต่ดาวซึ่งโคจรในครั้งนี้ก็คือประมาณช่วง 30 วัน ก็คือเดี๋ยวก็ผ่านไปได้ และก็จะส่งผลดีต่อดวงชะตา เพราะว่า ใน ดาวที่ พระอาทิตย์โคจรในเรือนของอริ จึงส่งผลในเรื่องของมีเกณฑ์ที่อาจจะต้อง นำเงินไปใช้ในเรื่องของการซ่อมบ้าน การซ่อมรถ หรือมีเรื่องที่อาจจะต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องที่บ้าน หรือเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องหรือครอบครัว ซึ่งอาจจะมีเกณฑ์การป่วย เจ็บหรือไม่สบายด้วย ทีนี้เรามาดูดาวพระศุกร์คือดาวประจำตัวของท่าน โครงกรกล่าวไว้ว่าโภคสมบัติให้ทายสุข ดาวประจำตัวท่านเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนของปุตตะช่วงวันที่ 24 ตุลาถึง 17 พฤศจิกายน ฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆ หรือมีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบุกเบิกการเริ่มต้น หรืออยากที่จะมาดูแลตัวเอง อัพตัวเอง เช่นแต่งตัวให้สวย ตัดผม ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ หรือทำอะไรให้ตัวเองดูดีขึ้นและมีความสนุกรื่นเริงมากขึ้น แต่พอในช่วงของหลังวันที่ 18 พฤศจิกาถึง 11 ธันวาคม เป็นช่วงที่ดาวประจำตัวเนี่ยโคจรเข้าสู่ในมุมของอรินะคะ แต่เป็นช่วงประมาณแค่ 30 วัน ฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจไป เป็นเรื่องของการตนุไปอยู่เรือนอริเนี่ย เป็นเกณฑ์ที่อาจจะต้องมีเกณฑ์วุ่นวายนะคะ ตัวเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนอริ มีเกณฑ์วุ่นวายเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ เช่นอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาที่บ้าน หรือปัญหาตัวเรา หรือช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เรื่องของรายจ่าย หรือมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องใช้เงินใช้ทอง เป็นช่วงที่อาจจะเครียดเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินหรืออะไรต่างๆนานา แต่พอประมาณช่วง หลังวันที่ 11 ธันวาคมไปแล้วก็ผ่านไปได้นะคะ เป็นช่วงแค่ดาวจรมาส่งผล เรื่องนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง แต่ช่วงที่ดาวเป็นอริเนี่ยหมายถึงว่าเราอาจจะต้องลงไปแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามา ฉะนั้น การแก้ไขปัญหาเนี่ยได้ปัสสาวะอุดมเกณฑ์นะคะ ดาวศุกร์โคจรมาครั้งนี้ฉะนั้นปัสสาวะเนี่ยมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขา ฉะนั้นเมื่อดาวโคจรเข้าสู่เรือนของอริเป็นช่วงที่เป็นปัสสาวะอุดมเกณฑ์ฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เข้ามาสามารถที่จะแก้ไขและผ่านไปได้ ฉะนั้นไม่ต้องตกอกตกใจกันนะคะ สำหรับภาพรวมประจำเดือนพฤศจิกายน เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง และก็น้อมนำไปสู่ทางที่ดีด้วย เพราะดาวพฤหัสบดีโคจรให้คุณแก่ดวงชะตา และอยู่ในเรือนที่ดี ฉะนั้นหน้าที่การงานก็บังเกิดผลดี และในเรื่องของความรักก็คือคู่ก็ให้โชคให้ลาภหมายถึงว่าอาจจะดูแลในเรื่องของการกินกันอยู่ หรืออาจจะมีเกณฑ์การช่วยเหลือเราก็น้อมนำไปสู่ในทางที่ดี ฉะนั้น ในเรื่องของเดือนนี้ก็มีเกณฑ์บางเรื่องบางราวที่ส่งผลให้ มีเรื่องติดขัด แต่ก็สามารถที่จะผ่านไปได้ สุดท้ายนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ